เขาเรียกว่าเป็นช้าง ที่มีรูปร่างไม่ค่อยสูง แต่ว่าความหนานี่ก็ใช้ได้เลยนะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ ยังอ่ะ จะไปทางไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียงพลายแก้วพลายศักใบนะคะ โอ้บรรยากาศวันนี้ฝนตกนะคะ ทั้งวันเลย แม่ควานมาเจอนะคะ ช้างหล่อ ออกเดินนะคะ พี่ควานจะเอาช้างไปไหนคะ
ไปปลูกป่านู่นนะครับ ไปแถวป่าหญ้าครับ
ไปปลูกในป่าหญ้า
ครับ
อันนี้พลายสมใจใช่ไหมคะ
ไป ไพลิน
พลายไพลินกับแม่พังอะไรคะ
แสงดาวครับ
แสงดาว
ครับ
จะเอาไปปลูกในสวนหญ้านะคะ ควานแชมป์นะคะพ่วงสองเชือกไปเลยวันนี้ บรรยากาศฝนตกลินลินโอ้ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ นี่คือ วิถีของชาวช้างนะคะ ในแต่ละวันนะคะ ก็ถึงแม้ว่าจะ แดดออกนะคะ ฝนตก คือช้างต้องมาก่อนนะคะ ก็วันนี้แม่ควานมีโอกาสมาเจอช้างหล่อช้างสวยนะคะ เก็บภาพบรรยากาศ ในวันที่ฝนตกนะคะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันหยุดของใครหลายๆคน นะคะ เจอช้างหล่อช้างสวยเดินเต็มถนนเลยวันนี้ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ พังไพลินนะคะ กับ พลายไพลินกับแม่พังแสงดาว หล่อสวยนะคะ สอบถามพ่อควานบอกว่า จะเอาไปปลูกในป่านะคะ ในสวนหญ้า
โอ้ มาแล้วครับ สวัสดีควานแชมป์
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พามาหา พี่พาริน จะไปทางไหนนี่
นี่เลยครับเลาะแถวป่า
ออกไปล่ามอยู่ในป่านะครับ ก็
ไม้กินอะไรบ้างกินอาหาร
เรียกว่าเป็นช้าง ที่มีรูปร่างไม่ค่อยสูง แต่ว่าความหนานี่ก็ใช้ได้เลยนะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ ยังอ่ะ จะไปทางไหน
ไปนี่
เดี๋ยว ตัวใหญ่มากเลยนะครับนี่ พี่ไพลิน
วัดทางนี้ตัวกันนี้ มาเกาะรถข้างนอก
ก็ นี่พามาเข้าป่านะครับ อายุกี่ปีแล้วเหรอ40บ่ ประมาณ40ปีนะครับนี่ พาสาวมาเข้าป่า ก็บรรยากาศฝนตกนะครับ FC ฝนตกมากเลยนะครับนี่ ทางโน้นเป็นไงบ้างครับฝนตกเหมือนทางนี้ไหมครับ นี่ครับ อยู่ในป่านี่ ช่วงนี้อุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่าฝนตก ตกมาหรือยัง
ยังเลยครับ
ยังไม่ตก
เพราะว่าน่าจะช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษา
วันนี้พาสาวมาเข้าป่านะครับ ก็วันนี้พามารู้จักอีกหนึ่งเชือกนะครับ พี่ไพลิน ลาล่าได้กี่ก็มาลาล่าเลย หนุ่มรอ
โอ้ยเวลาคนเกินที่ฟังไร เลอะเลยเนี่ยพูดกัน
เดี๋ยว นะครับ ตามเข้าป่าตามไปดูแบบธรรมชาตินะครับ กัดส้มกัวปะเนี่ยแชมป์ แต่เขาลองสมวนกัวที
กลัวเขาลอง
ฮะ
ขนาดคนรักนะ
เยอะเขาลักขโมยกัวทีไป โพบุญเจ้ากัวปะเนี่ย ต้องกัดตะเบงครับดูมันนี่ สั่นคลึงมานะ
โอ้ใช่
ฮะ
ตัววิ่งโอ้ใช่
โตบุญสัตว์ก็นี่มันนี่ตะเบงนี่
เราจะเป็น
ก็วางแผนก็หญ้าอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ FC นี่ครับหญ้าครับนี่ ต้นหญ้าต้น ฟ้าไอเขาเรียกอะไรนะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรที่เขาทำบ้านนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เยอะเหมือนกันนะครับ ได้อยู่รับไหม ได้อยู่รับไหม ฮะ โอ้ถึงจุดหมายแล้วนะครับนี่ ล่ามตรงนี้ใช่ไหม นี่ครับ ถ้าจะล่ามตรงนี้นะครับนี่
บัตรมอร์ไว้
ก็รู้สึกว่าจะอ้วนเหมือนกันเนาะ
อ้วนดีครับ
อ้วนมากเลยไม่ใช่ใกล้จะถึงเวลาแล้วบ่ โอเคครับนี่ครับ ก็อยู่ในป่านะครับนี่ตัวใหญ่มากเลยนะครับนี่ มัดยาวไหมนี่ควานแชมป์ ช้างเชือกนี้เนี่ยเป็นช้างที่ กินของไม่ค่อยเลือกใช่ไหม กินอาหารไม่ค่อยเลือกนะครับ เป็นช้างค่อนข้างที่จะกินอาหาร กินหญ้าดีนะครับไม่ค่อยเลือกเท่าไหร่นะครับนี่ พี่ไพลินนะครับนี่ ก็อยู่ในป่านี่เหมือนช้างป่าเลยนะครับนี่ เหมือนมากๆเลยนะครับนี่เหมือนมากๆเลย ดูครับ ดูครับ สีผิวเนื้อตัวของแกนี่โอ้ บึกมากเลย ดูครับ ก็เป็นช้างที่มีรูปร่างไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ เป็นเขาเรียกว่ามะขามข้อเดียวนะครับ ตันๆนะครับเป็นช้างที่มีรูปร่างตันๆนะครับ มัดอยู่ในป่านี่ถ้าไม่รู้นี่เป็นช้างป่าเลยนะครับ ก็มัดอยู่ด้วยกันสองเชือก พังน้องดาว พังแสงดาว พังแสงดาวนะครับ ก็เขาเรียกว่าช่วงนี้ หาง่ายหน่อยอาหาร หาง่ายหน่อย นี่ครับ
คือ
ก็บรรยากาศโดยรอบนี้ก็ถือว่าดีนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็ พี่ไพลิน ดูครับ ยักษ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเข้าฝั่งหน้าข้างหน้าดีกว่าเราพาไปดูข้างหน้านะครับ นี่ครับได้เห็ดด้วยนะครับนี่ เห็ดปลวกนะครับเห็ดปลวกนะครับ FC ได้อยู่ดอกหนึ่งนะครับนี่ ว่าจะหาเพื่อนอยู่นะครับนี่ ว่าจะเข้าป่ามาถ่ายคลิปให้ FC ได้ดูก็เจอเห็ดครับ โชคดีครับ เดี๋ยวว่าจะหาเพื่อนๆอยู่นะครับนี่ นี่ครับ พี่ไพลิน โอ้ช้างป่าชัดๆเลยนะครับ ดูครับเดี๋ยว โอเคครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ